หลังจากที่พระเอกบอกให้ชายปริศนาผู้นี้หุบเขาลงต่อหน้าพวกเขาซะซึ่งตัวเขาถึงแม้ว่าอยากจะขัดขืนก็ตามแต่ในแรงกดดันที่พระเอกนั้นปลดปล่อยลงมาใส่ตัวเขาในตอนนี้ตัวเขาเองแทบที่ไม่สามารถทนทานได้เลยแม้แต่น้อยนะครับซึ่งพระเอกในตอนนี้ก็ได้กล่าวถามกับชายผู้นี้ไปว่าใครกันที่เป็นคนส่งตัวเจ้ามาเป็นคนที่มาจากนิกายโม่หยุนหรือว่าท่านเจ้าเมืองเทียนหวูกันแน่ซึ่งในตอนนี้ตัวเขาเองที่เกรงกลัวต่ออำนาจพระเอกความแข็งแกร่งยากที่ตัวเขานั้นจะสามารถสู้ได้และแล้วก็เลยต้องยอมบอกความจริงกับพระเอกไปว่าคนที่ส่งตัวเข้ามานั้นมันก็คือเจ้าเมืองเทียนหวูนั่นเองนะครับเจ้าเมืองเทียนหวูได้บอกกับพวกเขาว่าในตอนนี้บรรพบุรุษของนิกายเทียนหยางนั้นไม่อยู่ถ้าเกิดว่าพวกเขานั้นสามารถจัดการฆ่าศิษย์ของนิกายเทียนหยางได้หนึ่งคนก็จะได้ไข่มุกหยกทองคำถึง1 ล้านก้อนเลยก็ว่าได้ค่าจัดการเพียงแค่คนเดียวก็รวยเละแล้วนะครับผมจึงเป็นเหตุผลที่พวกเขานั้นยอมรับในงานนี้เพื่อมาจัดการกับนิกายเทียนหลานนั่นเองนะครับและเมื่อพระเอกที่ได้ยินเช่นนี้แล้วคิดเลยว่าพระเอกนั้นจะยอมก่อนหน้านี้พระเอกเคยไว้ชีวิตเจ้าเมืองเทียนหวูไปก่อนแล้วนะครับแต่กล้าที่จะมาเหยียดหยามและก็มาบุกรุกนิกายเทียนหลานของพวกเขาแบบนี้พระเอกคิดเลยว่าจะยอมนะครับมุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นในทันทีแต่ก่อนที่พระเอกนั้นจะไปก็ได้มอบเคล็ดลับวิชาสายเลือดให้แก่พี่ชายโจผู้นี้ไปนะครับให้ตัวเขานั้นไปศึกษาถ้าเกิดว่าศึกษาสมบูรณ์ตัวเขาอาจจะทำการทดลองสำเร็จก็เป็นได้แถมเพียงแค่พระเอกนั้นสะบัดมือเบาๆบาดแผลที่แม่นางซ่านเนียนถูกโจมตีก่อนหน้านี้ก็หายไปแบบอย่างสมบูรณ์แบบเลยก็ว่าได้ต่อเธอนั้นก็ได้กล่าวขอบคุณพระเอกไปเลยสิครับในตอนนี้ส่วนทางด้านของกลุ่มเหล่าศิษย์พระเอกทั้ง3คนหลังจากที่ศิษย์พี่เถิงเฟิงตัวเขามุ่งเดินทางเพื่อไปสนามการประลองที่เจ้าเมืองนั้นจัดขึ้นนะครับในระหว่างทางก็ได้มาเจอกับคู่อริที่ท้าต่อสู้เขาแต่ทว่าพี่ชายเถิงเฟิงก็สามารถเอาชนะคนพวกนั้นอย่างง่ายดายก็เรียกได้เลยว่าถูกโจมตีนอนกองกันเป็นภูเขาเลยก็ว่าได้ในตอนนี้นะครับแต่ในระหว่างที่พวกเขากำลังมุ่งเดินทางไปที่สนามการประลองจริงๆก็ดูเหมือนว่ามันก็จะมีชายปริศนาคนหนึ่งได้มาปรากฏตัวอยู่ในสถานที่แห่งนี้แล้วหยุดทั้ง3คนเอาไว้นะครับจึงทำให้ทั้ง3คนที่ได้เห็นความแข็งแกร่งของชายผู้นี้ที่อยู่ในระดับต้งเทียนแล้วก็เรียกกันเลยว่าแข็งแกร่งกว่าพวกเขามากนะครับพวกเขาทั้ง3คนจึงได้ร่วมมือกันในการพุ่งเข้าโจมตีต่อสู้กับชายผู้นี้ไปแต่ถึงแม้พวกเขานั้นจะพุ่งเข้าไปในการโจมตีพร้อมๆกันก็ตามแต่ตัวเขานั้นยังสามารถป้องกันการโจมตีของพวกเขาได้นะครับจึงทำให้แม่นางชิงชูตัวเธอได้งัดไม้เด็ดออกมาทำการโยนยาระเบิดใส่ชายผู้นั้นไปนะครับแรงระเบิดที่เกิดขึ้นถึงแม้ว่าตัวเขานั้นจะสามารถหลบการโจมตีได้แต่สุดท้ายก็เพออยู่ดีนะครับถูกแม่นางกงเหยียนลักลอบโจมตีเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เรียกได้เลยว่าการโจมตีนี้รุนแรงมากๆตาเหลือกตาค้างเลยก็ว่าได้ และแล้วตัวเขานั้นก็ถูกจนโจมตีจนลอยกระเด็นออกไปนะครับและภาพก็ตัดมาทางฝั่งของเจ้าเมืองเทียนหวูตัวเขาเองถูกพระเอกนั้นจัดการตาไปอีกหนึ่งข้างนะครับตาข้างขวาบอดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เลยมีความแค้นกับพระเอกอยากจะจัดการกับพระเอกมากๆในวันนี้ก็จะจัดการกับศิษย์ของพระเอกก่อนนะครับแถมเจ้าเมืองเทียนบูก็ยังเป็นที่คนที่คอยควบคุมคนที่เข้าโจมตีเหล่าศิษย์ของพระเอกไปก่อนหน้านี้อีกด้วยนะครับในตอนนี้ตัวเขานั้นก็รู้สึกผิดหวังมากๆที่คนของเขาที่ส่งไปเพื่อจัดการกับกลุ่มของศิษย์พระเอกนั้นดันพลาดท่าถูกเล่นงานเองซะงั้นตัวเขาเองก็เลยแบบไม่ยอมไว้ชีวิตอีกต่อไปนะครับได้ทำการบีบหุ่นเชิดนี้ทิ้งไปทันทีผลกระทบที่หลังจากที่ตัวเขานั้นได้ทำการทำลายหุ่นเชิดไปมันก็ทำให้ชายปริศนาที่บุกโจมตีเหล่าศิษย์พระเอกทั้ง3คนก็ร่างกายแหลกสลายกลายเป็นผุยผงไปในที่สุดนะครับแรงระเบิดที่เกิดขึ้นแบบว่ารุนแรงมากๆแต่ก็ยังดีที่แม่นางชิงชูสามารถเปิดใช้รูปแบบพลังดาบของเธอสร้างพลังโรบาเรียป้องกันการระเบิดนั้นเอาไว้ได้ทันพอดีนะครับแต่ในระหว่างที่พวกเขานั้นกำลังมุ่งเดินทางไปที่สนามการประลองจริงๆในจังหวะนั้นเองมันก็มีพลังวงเวทของท่านเจ้าเมืองหูได้ทำการโจมตีแม่นางชิงชูไปนะครับซึ่งวงเวทสีแดงนี้มันก็เป็นวงเวทควบคุมวิญญาณก็จะทำให้แม่นางชิงชูในตอนนี้ขู่ควบคุมจิตใจเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับแถมทางด้านของสนามการประลองของเจ้าเมืองเทียนบูในตอนนี้มันก็จะมีเหล่าองค์ชายทั้ง3คนที่มาจากราชวงศ์ใหญ่นะครับมาคอยรับชมการประลองนี้อีกเช่นกันคนที่เป็นคนจัดงานขึ้นก็จะเป็นเจ้าเมืองเทียนบูผู้นี้นะครับแต่ในระหว่างการแข่งขันการประลองการต่อสู้มันได้เริ่มขึ้นไปในจังหวะนั้นเองพระเอกก็ได้มาถึงยังสถานที่แห่งนี้พอดีพระเอกได้ขี่เรือเหาะเรือวิญญาณมาจอดที่กลางสนามเลยก็ว่าได้แถมก็ยังทำให้คนที่เข้าประลองการต่อสู้กันนะครับก็เรียกกันเลยว่าถูกเรือพระเอกทับตายกันหมดเลยนะฮะในตอนนี้มันก็ทำให้เจ้าเมืองเทียนหวูตัวเขาเองก็รู้สึกตกใจมากๆไม่คิดเลยว่าซูหยางผู้นี้มันจะมาถึงที่นี่เร็วได้ถึงขนาดนี้นะครับแต่ทว่าพระเอกก็ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากทำได้เพียงแค่แบบพูดเพียงแค่คำเดียวเท่านั้นก็สามารถลากตัวเจ้าเมืองเทียนอูลงมาคุบเขาตอนหน้าเขาแล้วเรียบร้อยนะครับจึงทำให้ในตอนนี้เหล่าองค์ชายทั้ง3จากราชวงศ์ใหญ่ตัวพวกเขาเองก็ถึงกับทึ่งและก็ตกใจมากๆเพราะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกอยู่เพียงแค่ระดับกันลมปานเท่านั้นนะครับทำไมถึงสามารถดึงเจ้าเมืองเทียนอูเพียงแค่คำพูดเดียวก็ทำให้มาคุบเขาล้มกองกับพื้นอยู่ต่อหน้าต่อตาแบบนี้ได้แถมเพียงแค่พระเอกได้พูดไปเพียงแค่คำเดียวเท่านั้นนะครับบริเวณรอบๆก็ถูกแรงระเบิดอันมหาศาลที่พระเอกนั้นพวยพุ่งออกมาก็ทำให้ผู้คนที่อยู่บริเวณรอบๆสนามนี้ตายหากันหมดเลยก็ว่าได้แต่มันก็ยังดีที่มีเหล่าองค์ชายทั้ง3คนพวกเขาสามารถป้องกันการโจมตีของพระเอกเอาไว้ได้ทันนะครับแต่ก็รู้สึกทึ่งและก็ตกใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับเพียงแค่คำพูดเดียวของพระเอกนั้นสามารถฆ่าผู้คนอยู่บริเวณรอบๆได้อย่างง่ายดายแบบนี้พวกเขาเองก็พอจะรับรู้ได้เลยนะครับในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกก็จะต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆแน่นอนที่สามารถทำได้ขนาดนี้ขณะที่ตัวเองมีเพียงแค่พลังอยู่ในระดับการลมปานเท่านั้นนะครับพวกเขาเองก็เลยแบบว่าไม่คิดจะยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องนี้ ให้พระเอกนั้นจัดการกับเจ้าเมืองเทียนวูได้เลย เป็นเรื่องส่วนตัวที่พวกเขานั้นต้องจัดการกันเองนะครับ ก็ปล่อยให้เจ้าเมืองเทียนวูในตอนนี้แบบแห้วเลยนะฮะผมเหงาเลยคนเดียว แต่เนื่องด้วยที่ความแค้นของเจ้าเมืองเทียนวูที่มีต่อพระเอกมาก ตัวเขานั้นอยากจะจัดการฆ่าพระเอกมากอยู่แล้ว ในตอนนี้ตัวเขาเองก็ได้ทำการเปิดใช้รูปแบบพลังที่แท้จริงของเขาปลดปล่อยพลังดาบสีแดงของเขาออกมา ดาบวิญญาณโลหิต เพื่อทำการจัดการฆ่าพระเอกไป แต่ทว่าใน EP นี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ EP ที่ 37 นะครับทุกคนกำลังสนุกกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตอนนี้ EP หน้าจุดจบของเจ้าเมืองเทียนบูนั้นจะเป็นอย่างไร ก็รอรับชมต่อใน EP หน้าเลยแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย